หากพี่น้องคนใดที่ว่าปลูกพืชผลไม้ลงดินบ่ได้กินหมากบ่ได้ผลผลิต มาลองปลูกพืชในถุงขนาดใหญ่พี่น้องครับ ซึ่งตัวนี้เป็นถุงปลูกแสนดีขนาดใหญ่มีสี่หูหิ้วเลยพี่น้องครับ เป็นขนาด แปดสิบคูณสี่สิบ เท่ากับวงบอซีเมนต์เลยครับผม ข้อดีในการปลูกพืชผักในถุงแสนดีมันระบายน้ำไม่ดีนะครับ รากเดินเร็วรากบ่เน่าน้ำบ่ขังนะครับ ตัวนี้อายุการใช้งานได้ยาวไปเลยครับ ห้าถึงแปด ปีพี่น้องครับ ราคาร้อยกว่าบาท ซึ่งในตัวเลือกจะมี สาม ขนาดให้เลือกพี่น้องครับ ตัวนี้จะเป็นขนาดใหญ่สุดเลยนะครับ แปดสิบคูณสี่สิบ มีสี่หูหิ้วพี่น้องครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นถุงขนาดกลางขนาด หกสิบคูณสี่สิบ จะมี สอง หูหิ้วพี่น้องครับ ตัวนี้นะครับสามารถปลูกมะละกอมะนาวนะครับหรือว่าพืชที่ว่าอายุเกินหนึ่งปีได้เลยพี่น้องครับ เอาสามารถยกเคลื่อนย้ายได้นะครับผมพืชโตเร็วแข็งแรงผมปลูกมะละกอต้นเตี้ยแป๊บเดียวนะครับติดสวยงามแล้วพี่น้องครับ และตัวนี้เป็นถุงขนาดที่เล็กที่สุดนะครับห้าสิบคูณสี่สิบก็สามารถปลูกมะละกอปลูกมะนาวได้คือกันพี่น้องครับ มีสองหูหิ้วคือกันนะครับหากพี่น้องปลูกพืชลงดินบ่ได้กินผลผลิต ลองเอาพืชผลไม้นะครับมะละกอมะนาวมาลองปลูกในถุงแสนดีเบิ้งครับถุงแสนดีขนาดใหญ่สินค้าตรงปกส่งตรงจากโรงงานนะครับผมหากพี่น้องสนใจอยากเอาไปปลูกนะครับถุงปลูกแสนดีขนาดใหญ่ขอแนะนำเลยนะครับผมสินค้าดีมีคุณภาพเลือกขนาดที่ตะกร้าล่างครับ